วันนี้พาทุกคนมาดู มะม่วง หนึ่งต้นของเรา แล้วก็มี ป๋าอ้อนะคะ จะมาแชร์เทคนิคการทำให้มะม่วงออกช่อ คือเต็มต้น ปีที่แล้วมีสามลูก ปีนี้เต็มต้น มีเทคนิคอะไรบ้างคะ
ปีนี้มันออกแค่สามช่อเองนะเนี่ย
อืม
หนึ่งสอง แล้วก็สามเนี่ยอันนี้เริ่มเป็นลูกแล้ว
อืม เขียวเสวย
ใช่ใช่ก็เลยไปดูใน YouTube มาเขาบอกว่า ถ้าสมมติว่า เนี่ยอย่างอย่างมันยอดมัน ไม่ออกดอกเนี่ย ให้ให้ให้เด็ดใบออก
ค่ะ
ให้เด็ดใบออกให้เหลือ ยอดละประมาณสามใบ อันนี้เด็ดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเริ่มเริ่มเริ่มมีบางส่วนเริ่ม เริ่มแตก ยอดออกมา พอมียอดออกมาปุ๊บ เดี๋ยวจะมีดอกตามออกมาด้วย
อ่ะ
อันนี้
กินไม่ไหวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ออกเยอะมากเลยตอนนี้
อืม ไข่ตุ๋นมาให้กำลังใจคุณตา
เริ่มเริ่มออก
อืม
อันนี้เริ่มออกแล้ว
โหดูนี่ดิ
อันนี้นี่นี่เริ่มเริ่มแทงออกมาแล้วนี่
อืม
แทงทุกอัน
เทคนิคก็ใช้ได้เลย
อันนี้เต็มเลยนี่ตอนนี้ ยอดนี้ออกปุ่มนี่กำลังออกปุ่ม
อืม
ตรงนี้เริ่มเริ่มมีมาน่าจะหลายรุ่นอยู่ที่ออก
โห เหลืองเลย อืม สุดยอด สุดยอด ปีนี้ กินไม่ไหว โอเค เดี๋ยววันหลังเรา หาเทคนิคดีๆมาแชร์ทุกคนอีกนะคะ